แล้วที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือ หลวงพ่อล๊อกเก็ตนะครับ
เป็นล็อกเก็ต ใช่ครับ
ล๊อกเก็ตหลวงพ่อวัดบ้านแหลม
ใช่ครับ
นะครับถ้าทางจะหายากนะเนี่ยเป็นเก่ามากเลยอ่ะ
มันก็ไม่นานนะครับสร้างไม่นาน
เลอ
ถ้าผม ไม่จำไม่ผิดก็ น่าจะ 2,500 กว่าละ
อืม
สร้าง แต่ถามว่าหายากไหม ก็พอยากราคาไม่แรง
อืม เชียร์
ราคาไม่แรงครับแต่ พุทธคุณดี
ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่
ไม่แพงครับ
พอเช่าหาได้
หลักร้อยครับ
นะครับเหรอ
อยู่หลักร้อย้
โอ แต่พุทธคุณนี่แน่นอน
แน่นอนครับ
นะครับอันนี้สร้างประมาณปีเท่าไหร่นะ
น่าจะ 2,500 กว่า
2,500 กว่านะเป็นล๊อกเก็ต
ครับ ล๊อกเก็ตครับ
มีหลายสีไหมดูแล้วเนี่ย
หลายสีเจออยู่หลายสีครับ
อ๋อ
มีสีเขียวแล้วก็สีฟ้า
ครับ
ที่เจอนะครับเจอบ่อยๆก็คือสองสีเนี้ย
ครับ ด้านหลังเป็นอะไรครับมีอุดอะไรไหม
ไม่มีอะไรครับ
อ๋อ แต่ว่าองค์ที่เรา กำลัง เขียวนะเขียวมรกตสวยงามเลยนะ
ใช่ครับ เจ็บ ใช่ฮะ ถ้ายิ่งเป็นสีน้ำเงินเนี่ยจะสวยกว่านี้
อ๋อนิยมกันสีอะไร
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินใช่ไหม จำนวนสร้างเยอะไหมครับ
โอ้เยอะครับเยอะสร้างเยอะเพราะว่าของที่นี่สร้างเยอะอยู่แล้วแล้วราคาออกจากวัดไม่แพง
ทำบุญ
ทำบุญครับ
นะ
เพราะว่าเหมือนกับว่า ให้ลูกศิษย์เอาไปใช้ชาวบ้านเอาไปใช้ได้ ไปคุ้มครอง
คนใหม่ๆคนที่สะสมพระบูชาหรือว่าพระขึ้นคอใหม่ๆนะครับเหรียญต่างๆเนี่ย ที่ว่ามี แนวทางแนะนำไหม จะทำยังไง
คือถ้าไปเป็นนักสะสมนะครับพยายามที่จะเอาเริ่มต้นคือเราต้องดูก่อนว่าเอาจากวัดก่อน เอาจากวัดมาก่อนคือที่วัดแท้แน่ แต่ถ้าเราไปเดินตามแผงพระต่างๆนั่นคือสิ่งที่น่ากลัว
อ๋อ
แล้วของมัน ของเก๊ทำได้เนียนมีครับ
ครับ
เริ่มต้นให้ศึกษาจากของวัดก่อน
อืม
พยายามศึกษาแล้วก็ดูของจริง ถ้าเรามีของจริงให้ดูนั่นคือเราได้เปรียบ
อืม เออก็ง่ายๆเนาะ
แล้วมันก็อยู่ ใช่ครับอยู่ที่เรา
อืม
ต้องฝึกฝนตัวเองด้วย
ครับ
อย่าไปเสี่ยงจับตามแผงพระต่างๆเพราะว่าของเก๊ก็เยอะ
อืม ใช่ โอ้ง่ายๆเลยนะ
ง่ายครับเริ่มต้นจากเนี่ย
ก็คือเริ่มต้นจาก ท่านชอบเหรียญที่ไหนท่านไปที่วัดนั้นเลย
ไปที่วัดก่อนครับไปดูที่วัดก่อนศึกษาก่อน
ไปศึกษาก่อน เขาอาจจะมีก็ได้
ใช่ครับ
อ่า
เพราะว่าตามวัดน่าจะมีเป็นพิพิธภัณฑ์
อ๋อ
อย่าง หลวงพ่อแหลม
ครับ
ท่านมีพิพิธภัณฑ์ให้เราดู
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
อย่างหลวงปู่รอดบางน้ำมนต์ท่านก็มีพิพิธภัณฑ์อยู่
อ่า
วัดกาหลงก็มีที่กุฏิเจ้าอาวาส
อ่า
นั่นแหละครับอาศัยดูอย่างพวกนี้ก่อน
ครับผมครับ
นั่นปลอดภัยที่สุด
แจ๋วเลย ครับแจ๋วแจ๋วแจ๋วถูกต้องถูกต้องเลยครับ
ครับ ครับ
ครับ